ครับคุณผู้ชมครับไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะนั่นก็คือประตูท่าแพ
ค่ะ
นะผู้สื่อข่าวเราเพิ่งกลับมาเมื่อสักครู่เลยนะครับเราจะไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์วันที่สองของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยังคึกคักครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเล่นสาดน้ำกันท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดครับ นี่เลยนะฮะ เป็นบรรยากาศที่ถนนท่าแพครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้ครับเป็นไปด้วยความสนุกสนานคึกคักนะฮะเป็นแบบอย่างที่ภาพคุณผู้ชมเห็นครับโดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างเดินทางมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด โดยประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็จะนำรถกระบะบรรทุกถังน้ำมาร่วมเล่นสาดน้ำกับประชาชนที่นำถังน้ำและก็อ่างน้ำมาตั้งบริเวณหน้าร้านค้าบ้านเรือนนะครับเพื่อร่วมเล่นกันสาดน้ำครับขณะที่บางส่วนนะฮะก็จะเน้นเดินเท้านะฮะและก็ขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อความคล่องตัวในการเดินทางทำให้การจราจรค่อนข้างหนาแน่นครับ
ค่ะจะพาไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะ ซึ่งก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกัน นั่นก็คือที่บริเวณลานข่วงประตูท่าแพค่ะ ซึ่งบรรยากาศนะคะ ผู้สื่อข่าวบอกว่าก็ยังคงมีการเล่นสาดน้ำอย่างคึกคักค่ะ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ เดินทางมาเล่นสาดน้ำกันภายในอุโมงค์น้ำที่ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้จัดขึ้นค่ะ พร้อมกับรถกระบะที่บรรทุกน้ำมาร่วมเล่นสาดน้ำกันอย่างคึกคักที่สำคัญนะคะ ห้ามไม่ให้มีการจำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่การเล่นสาดน้ำอย่างเด็ดขาดค่ะ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการอนุญาตให้มีการเล่นสาดน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในรอบ สาม ปีนะคะ นับตั้งแต่ที่เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ทำให้บรรยากาศการเล่นน้ำค่ะ เป็นไปด้วยความสนุกสนานที่สำคัญนะคะ
ครับ
ก็ยังสร้างสีสันให้กับช่วงเทศกาลปีใหม่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่กลับมาคึกคักอีกค่ะ
เมื่อวานนี้